รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน
สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมว่านภูริพุ่มพวงนะครับผมเวลาณขณะนี้ก็ประมาณ6โมงเช้าครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสกับภารกิจสำคัญที่ทำให้ผมและทีมงานรายการคืนคุณให้แผ่นดิน ต้องลงมาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อมาถ่ายทำการปฏิบัติหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมง กลางวันและกลางคืน ของกองทัพภาคที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โดยหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสกับการปฏิบัติการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และเรื่องการควบคุมเข้มงวด ป้องกันการหลบหนีของแรงงานต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้าน ตามช่องทางธรรมชาติ ตามแนวแม่น้ำโกลก และพื้นที่ตามแนวชายแดน วันนี้ผมและทีมงานรายการคืนคุณให้แผ่นดิน ได้ติดตามการทำงานอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง กลางวัน กลางคืน กับการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส ผมและทีมงานนะครับ จะพาคุณผู้ชมไปชมการปฏิบัติหน้าที่กันครับ ตามมาได้เลยครับผม
เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังใน
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมมีนัดสัมภาษณ์นะครับกับท่านพลตรีไพศาลหนูสัง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสจะมาพูดคุยกับท่านเลยครับทุกประเด็นเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โดยหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสและการป้องกันชายแดนระหว่างไทยและมาเลเซียประเทศเพื่อนบ้าน กับการป้องกันเข้มงวด การแพร่ระบาดเชื้อโรคโควิด -19 และการลอบเข้าเมืองจากแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย จากช่องทางธรรมชาติ และเส้นทางแม่น้ำโกลกเราจะมาพูดคุยกับท่านทุกประเด็นในรายการคืนคุณให้แผ่นดินครับ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่า
กราบสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านครับก่อนอื่นต้องขอชื่นชมท่านเป็นอย่างมากเลยที่ดูแลในหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเนี่ยเป็นอย่างดีเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นที่พักที่อาศัยอาหารการกินให้กับพี่ๆทหารนะครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ของหน่วยเลยใช่ไหมครับท่านครับ
ครับเป็นหน้าที่แล้วก็เป็นนโยบายของผู้บัญชานะครับแต่ท่านผู้บัญชาการทหารบก ท่านแม่ทัพภาคที่ 4ท่านผู้ในการรักษาความมั่นคงในภาค 4นะครับที่ให้ไปว่า ในการดูแลความอยู่ของกำลังพลทุกระดับไม่ว่าเป็นเรื่องของสวัสดิการ สิทธิกำลังพลต่างๆแล้วก็การความอยู่แต่เรื่องของ การกินนะครับที่พักอาศัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งปกติหรือตั้งหน่วยในการสนามครับ
ครับ ครับท่านครับแล้วในหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเนี่ยครับผม มีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลเนี่ยส่วนไหนอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ภารกิจของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสคือป้องกันพื้นที่ในนราธิวาสไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงในพื้นที่นั่นคือภารกิจหลักนะครับ
ครับนั่นคือภารกิจหลักนะครับแล้วการดูแลเรื่องของแนวชายแดนต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสด้วยเช่นกันใช่ไหมครับท่านครับ
ครับ ครับก็อยากจะนำเรียนให้ทราบว่าจังหวัดนราธิวาสเนี่ยครับมี3พื้นที่หลักๆที่แยกได้ก็คือพื้นที่ป่าภูเขานะครับ
ครับ
เป็นพื้นที่ราบหรือเรียกว่าพื้นที่ตอนใน และอีกพื้นที่สำคัญคือพื้นที่แนวชายแดนเพราะจังหวัดนราธิวาสเราเนี่ยติดชายแดนประเทศมาเลเซียตรงข้ามรัฐกลันตันซึ่งมีระยะทางน้ำเนี่ยที่ติดกันในแม่น้ำกรกแบ่งเขตเนี่ย95
ครับ
กิโลเมตรครับแล้วก็ทางบกอีก58
ครับผม
กิโลเมตรครับ
ถือว่าดูแลพร้อมสรรพในทุกช่องทางเลยนะครับท่านครับแล้วนี้แบบในเรื่องของช่องทางทางน้ำติดกับแม่น้ำโกลกทางหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเนี่ยให้การดูแลให้ความสำคัญมีวิธีการอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับ คือในส่วนของการดูแลพื้นที่แนวชายแดนไทยมาเลเซียด้านจังหวัดนราธิวาสนะครับก็ปกติหลักๆก็จะมีกำลังป้องกันชายแดนมาร่วมอยู่นะครับแล้วก็เฉพาะในปัจจุบันเองสถานการณ์โควิด
ครับ
-19 เนี่ยซึ่ง ประเทศมาเลเซียเนี่ยด้านตรงข้ามของนราธิวาสคือรัฐกลันตันก็มีการแพร่ระบาด มากขึ้นเฉพาะในระลอกที่2นะครับ
ครับ
แล้วก็มี คนไทยที่กลับจากมาเลเซียนะครับแล้วก็ที่สำคัญในปัจจุบันเองเนี่ยเนื่องจากมาเลเซียเองเขามีนโยบายเรื่องของการผลักดันแรงงานต่างด้าวกลับประเทศนะครับ
ครับ
แรงงานต่างด้าวประเทศที่หลักๆก็มี3ประเทศหลักก็คือประเทศเมียนมา ประเทศลาวและก็กัมพูชาซึ่งเกิดจากการเลิกจ้างของมาเลเซียว่าเป็นกลุ่มต้มยำกุ้ง
ครับผม
กลุ่มแรงงานเกษตรกรอะไรต่างๆเนี่ยก็กลับมามากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของเราเองเนี่ย ภารกิจของชก.นว่าเองที่ร่วมกับกำลังป้องกันชายแดนคือควบคุม ผู้ที่ผ่านเข้ามา เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรองแล้วก็ผลักดันกลับประเทศตัวเองครับ
แต่ว่าเรื่องของโรคโควิด -19 นี้ก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยมีการคัดกรองถ้าหากว่าใครจะผ่านข้ามแดนมาต้องมีการตรวจสอบก่อนใช่ไหมครับท่านครับ
ครับถูกต้องครับเพราะว่าในส่วนของ เรามีการให้ลงทะเบียนข้ามมาได้เพราะเป็นคนไทยนะครับแต่ส่วนของแรงงานต่างด้าวเราไม่มีนโยบายให้กับประเทศเข้าที่บ้านเราก็ต้องมีการจับกุมแล้วก็จับกุมได้ก็ต้องผ่านกระบวนการคัดกรองก่อนแล้วก็ส่วนนั้นก็มีการผลักดันต่อไปตามขั้นตอนครับ
ครับ แล้วเรื่องของการลักลอบเข้ามาข้ามแนวชายแดนเนี่ยครับทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำเนี่ยท่านมีความหนักใจไหมครับท่านครับ
คือเรื่องของความหนักใจผมก็อยากเรียนให้ทราบว่าในจังหวัดนราธิวาสเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากว่า เราร่วมมือกันทำงานทั้งส่วนของฝ่ายทหารนะครับฝ่ายตำรวจและก็ฝ่ายปกครอง
ครับ
และที่สำคัญคือกำลังประชาชนในพื้นที่นะครับหรือส่วนอาสาสมัครไม่ว่าจะเป็นชลบอะไรต่างๆนะครับก็ช่วยกันทำงานในการช่วยกันเฝ้าตรวจนะครับและที่ผ่านมาเนี่ยในการจับกุมได้หลายครั้งเนี่ย ชาวบ้านอยู่ในชายแดนคนแจ้งข่าวเรา
ครับ
นะครับแล้วก็ที่ว่าไม่หนักใจในการทำงานเพราะว่า จากความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้เรามีความสุข สนุกกับการทำงานเพราะว่าเราถือว่า ไม่ว่าเป็นคนไทยไม่ว่าเป็นหรือเจ้าที่ของรัฐทุกคนเนี่ยเราทำงานเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับ
นะครับผมถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสนี่ผมก็สบายใจได้เลย
ครับสบายใจได้เลยครับ
นะครับนี่คือความสบายใจนะครับที่ท่านมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนจังหวัดนราธิวาสหรือว่าทุกๆคนในพื้นที่นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านพลตรีไพศาลหนูสังนะครับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเป็นอย่างมากที่สละเวลามาให้รายละเอียดในวันนี้นะครับกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับท่านครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ก็เนื่องในเพิ่งรับทราบ
ครับผม
จากทีมงานว่าวันนี้เป็นวันเกิดของน้องด้วย
ครับ
นะก็ถือเป็น โอกาสดีที่ว่า ขอให้ฉลองวันเกิดกับหน่วยฐานในพื้นที่กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็อาจจะเป็นปีเดียวมั้งที่ว่ามาฉลองวันเกิดในการทำงานด้วยในพื้นที่ชายแดนนะครับ
ครับผมท่านครับ
ก็ขอเป็นตัวแทนของ พี่น้องชาวนราธิวาสไม่ว่าเป็นฝ่ายทหารตำรวจฝ่ายปกครองและก็ประชาชนในพื้นที่แล้วก็ส่วนของทีมงานของน้องครับขออวยพรให้
ครับ
น้องทราบว่าปีนี้อายุปีที่ 44 นะครับก็ขอให้
ครับผม
ประสบแต่ความสุขความสำเร็จแคล้วคลาดปลอดภัย สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนอก คิดหวังสิ่งใดขอสมปรารถนาทุกประการครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
เค้กวันเกิดนะครับ
ครับผม
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหว สิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธอ
แล้วอย่างเราลาดตระเวนนี่เราจะไประยะไกลขนาดไหนครับ ประมาณ5 กิโล5 กิโลแล้วก็กลับ ปกติเราก็ต้องลาดตระเวนทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน อ๋อ แล้วมีอย่างนี้มีเวลาวันหยุดวันพักไหมครับพี่ หรือว่าแบบว่า7 วันเต็ม หรือว่าคิดเป็นเดือน
แต่ว่าแบ่งเวลาแบ่งห่วงเวลาแต่ละวัน
อ๋อห่วงเวลา มีหยุดแบบเหมือนพวกเดินเรือพาณิชย์นะที่หยุด10 วัน14 วัน ไม่มีลาดตระเวนทุกวัน นะครับ นี่เดี๋ยวผมได้ลงเรือไปด้วยแล้วก็ไปกันตลอดทางเลย ครับเดี๋ยวให้พี่นำดีกว่าเชิญครับ
เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเวลาประมาณเที่ยงครับ ผมอยู่ที่ด่านศุลกากรตากใบตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับ อยู่บนเรือลาดตระเวนหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสซึ่งทั้งสองลำนี้นะครับจะลาดตระเวนตามแนวชายแดน ระหว่างประเทศไทย และประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศมาเลเซียตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ คุณผู้ชมครับ เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ด่านศุลกากรตากใบจำเป็นต้องปิดครับ เพื่อความปลอดภัยในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 กองทัพภาคที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า และหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสได้ดำเนินการปฏิบัติงานตามนโยบายการสั่งการของผู้บังคับบัญชา ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยเฉพาะในเรื่องของการควบคุมป้องกันการหลบหนีของแรงงานต่างด้าว จากประเทศเพื่อนบ้าน ตามช่องทางธรรมชาติ ตามแนวแม่น้ำโกลก และพื้นที่ตามแนวชายแดน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ของฝั่งประเทศมาเลเซีย ตั้งแต่ห้วงเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันนะครับ ยังมีการแพร่ระบาด และจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน จนทำให้รัฐบาลมาเลเซียนะครับขยายเวลาที่จะเปิดประเทศออกไป จนถึงเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2564 และมีการผลักดันกลุ่มแรงงานต่างด้าว หรือแรงงานผิดกฎหมายที่ลักลอบเข้ามาอยู่ในประเทศมาเลเซีย ส่งผลให้กลุ่มแรงงานดังกล่าวครับ ต้องลักลอบข้ามแดนเพื่อที่จะกลับสู่ประเทศบ้านเกิดของตนเองต่อไป จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ส่งผลให้มีการลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายเข้ามายังประเทศไทย โดยมีการลักลอบเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติ ตามริมแม่น้ำโกลก ซึ่งเป็นเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย ระยะทางรวมประมาณ 95 กิโลเมตรด้วยกันครับ ทั้งหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสและชุดควบคุมป้องกันชายแดน ได้มีการวางมาตรการป้องกัน ไม่ให้กลุ่มแรงงานดังกล่าวนะครับ ข้ามแดนโดยผิดกฎหมาย โดยใช้มาตรการการดำเนินการทุกรูปแบบ ตั้งแต่การวางมาตรการป้องกันพื้นที่ตามแนวชายแดน การวางจุดตรวจ จุดสกัด ตามพื้นที่ชั้นกลาง และการวางกำลังและจุดตรวจจุดสกัด ตามเส้นทางหลักและเส้นทางรอง เพื่อสกัดกั้นทุกรูปแบบ เพื่อให้ขบวนการที่จะลักลอบนำแรงงานต่างด้าวนะครับ ไม่สามารถขนย้ายเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวได้ครับผม
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้ เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เรา
ผู้ชมครับทหารพรานที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับก็คือกองร้อยทหารพราน 4502 นะครับที่คอยจะดูแลป้องกันการลักลอบของประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่ข้ามเข้ามายังประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ช่วงของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือโควิด -19 นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นครับ ปัจจุบันครับหน่วยกำลังของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสนะครับและชุดควบคุมป้องกันชายแดนได้มีการเพิ่มมาตรการในการสกัดกั้นและควบคุมพื้นที่ตามแนวชายแดนโดยหน่วยนะครับได้บูรณาการคนและเครื่องมือร่วมกับทุกภาคส่วนเลยนะครับในการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ตามแนวชายแดนอย่างเข้มงวด โดยหน่วยนะครับได้เพิ่มมาตรการดังนี้ครับ 1. ปิดชายแดนครับดำเนินการปิดด่านพรมแดนและช่องทางท่าข้ามตามแนวชายแดนทั้งหมดเลยครับ 2. เสริมกำลังกองร้อยทหารพรานเชิงรุก 4 กองร้อยเพื่อควบคุมบุคคลลักลอบผ่านเข้าออกตามแนวชายแดน 3. เพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนทางน้ำเพื่อป้องกันการลักลอบผ่านแดนตามช่องทางธรรมชาติโดยใช้เรือสปีดโบ๊ทจำนวน 2 ลำและเรือท้องแข็งจำนวน 1 ลำควบคุมเข้มทางคมนาคมทางน้ำและลาดตระเวนเฝ้าตรวจในช่องทางที่ผู้หลบหนีใช้เข้ามาเป็นจำนวนมากครับ 4. ครับติดตั้งสปอตไลท์เพิ่มแสงสว่างตามแนวลำน้ำโกลกในห้วงเวลากลางคืนครับ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้
การปฏิบัติการลาดตระเวนทางน้ำทั้งกลางวันและกลางคืน การจัดกำลังจำนวน 10 นาย โดยใช้เรือลาดตระเวนจำนวน 2 ลำ
สวัสดีกำลังพลชุดปฏิบัติการทางน้ำกองร้อยป้องกันชายแดนที่ 2 ทุกนายนะครับวันนี้ เรามีภารกิจที่จะต้อง ปฏิบัติที่สำคัญยิ่งนะครับในการควบคุมพื้นที่ตามแนวชายแดนของอำเภอตากใบเพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายหนึ่งในนั้นก็คือการปฏิบัติในการลาดตระเวนทางน้ำนะครับสำหรับพื้นที่ปฏิบัติการของพวกเราก็คือพื้นที่ตามแนวชายแดนของอำเภอตากใบระยะทางทั้งสิ้นตามแนวชายแดน 21 กิโลเมตรนะครับโดยมีแม่น้ำโกลกนะครับก็คือแม่น้ำ เส้นนี้เป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซียนะครับแม่น้ำเส้นที่ 2 ก็คือแม่น้ำบางนาราซึ่งเป็นแม่น้ำที่ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโกลกบริเวณ3แยกแม่น้ำบ้านตะเหลียงซึ่งจะเป็นแม่น้ำที่เข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ นะครับอีกแม่น้ำอีกหนึ่งเส้นก็คือแม่น้ำตากใบนะครับซึ่งจะไหลบรรจบกับแม่น้ำโกลกบริเวณปากอ่าวจะไหลเข้าสู่ พื้นที่ตอนในของประเทศได้นะครับก็การปฏิบัติทางน้ำของเราในการลาดตระเวนทั้งสิ้น3ชุดปฏิบัติการนะปัจจุบันนะครับก็จะมี1ชุดปฏิบัติการที่ลอยลำอยู่ที่ปากแม่น้ำนะครับสำหรับชุดปฏิบัติการของพวกเรานะครับก็จะต้องทำการลาดตระเวนพื้นที่ตามแนวชายแดน นะครับสำหรับ สถานการณ์ปัจจุบันยังคงมีการระบาดต่อเนื่องดังนั้นโดยเฉพาะฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเรามีการแพร่ระบาดที่หนักนะครับก็เลยมีภาพข่าวปรากฏ มีแรงงานต่างด้าวหรือคนไทยที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของเรานั้นต้องการที่จะลักลอบกลับเข้ามาสู่ประเทศไทยเพื่อควบคุมสถานการณ์เอาไว้นะครับให้เราสามารถที่จะ คงสถานการณ์ในการควบคุมการแพร่ระบาดไว้ได้งั้นเราจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะป้องกันการสกัดกั้นการลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมาย นะครับ สำหรับภารกิจของชุดปฏิบัติการทางน้ำของกองร้อยป้องกันชายแดนที่2วันนี้นะครับจะให้ทำการลาดตระเวนนะครับในแม่น้ำโกลกตั้งแต่ปากล่องน้ำนะครับปากล่องน้ำโกลกนะครับลาดตระเวนไปตามเส้นทางลำน้ำตามแม่น้ำโกลกเพื่อเฝ้าตรวจสอบสิ่งผิดปกติป้องกันการลักลอบข้ามแดน โดยผิดกฎหมาย นะครับเส้นทาง ตั้งแต่ปากแม่น้ำนะครับไปจนถึงสุดเขตนะครับ21 กิโลเมตร นะครับสำหรับการปฏิบัติของชุดนะครับจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1คือส่วนควบคุมและระวังป้องกันนะครับส่วนที่2ก็คือส่วนโจมตีนะครับสำหรับการปฏิบัติในการลาดตระเวนนะครับจะใช้เรือ2ลำการ เทคนิคในการเคลื่อนที่ให้เคลื่อนที่ในลักษณะของการสลับฟันปลานะครับ โดยให้ ส่วนโจมตีนะครับก็คือฉลาม2เนี่ยวิ่งขึ้น อยู่ในแนวเฉียง เว้นระยะห่างระหว่างเรือให้ดี นะครับ หากมีการ ตรวจพบตรวจสอบสิ่งผิดปกติ นะครับให้ประสาน ทางวิทยุและจากนั้นให้ส่วนโจมตีเนี่ยให้ฉลาม2เข้าตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นเรือช่องทางท่าข้ามนะครับที่มีสิ่งผิดปกติหลังจากนี้มีใครสงสัยในการปฏิบัติหรือไม่ หากไม่มี ทุกคนพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจหรือไม่ พร้อมครับ หากพร้อมแล้ว ให้ทุกคน ประจำเรือตามแผนการบรรทุก ที่ ได้ ปฏิบัติกันอยู่แล้วไปได้
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลัง
โดยเรือลำที่ 1 เป็นส่วนควบคุมและระวังป้องกัน เรือลำที่ 2 เป็นส่วนโจมตี พื้นที่ปฏิบัติการ บริเวณแม่น้ำโกลก ในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ระยะทางโดยประมาณ 21 กิโลเมตร ซึ่งเป็นเส้นทางแบ่งเขตแดน ระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย โดยใช้ร่องน้ำลึกของแม่น้ำโกลก เป็นเส้นแบ่งเขตแดน ภารกิจ กองร้อยป้องกันชายแดนที่ 2 ลาดตระเวนทางน้ำตามแม่น้ำโกลกในพื้นที่อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ระยะทางโดยประมาณ 21 กิโลเมตร เพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายของแรงงานต่างด้าว และป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่ การปฏิบัติเมื่อเริ่มออกลาดตระเวนทางน้ำจะปรับรูปขบวน โดยให้ส่วนโจมตีเป็นเรือลาดตระเวนนำ ส่วนควบคุมและส่วนระวังป้องกันตามในลักษณะเฉียงกันแบบฟันปลา เมื่อชุดลาดตระเวนทางน้ำลาดตระเวนไปพบเรือ ช่องทางท่าข้าม หรือพื้นที่ต้องสงสัย ใช้ส่วนโจมตีเข้าตรวจสอบ โดยจะจัดกำลังพลจากส่วนโจมตีขึ้นตรวจบนเรือ หรือช่องทางท่าข้ามต้องสงสัย ซึ่งก่อนตรวจจะให้กำลังพลสวมถุงมือทุกครั้ง เพื่อป้องกันการสัมผัสโดยตรง
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี
เมื่อทำการตรวจค้นเรียบร้อยแล้ว ก่อนกลับลงเรือจะมีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการป้องกันของกำลังพลที่ออกปฏิบัติงานของหน่วย
วันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่าน เรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจ
การลาดตระเวนทางน้ำจะดำเนินการลาดตระเวนทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อควบคุมพื้นที่สกัดกั้น
นะครับยามค่ำคืนคืนนี้นะครับเราได้รับภารกิจในการลาดตระเวนทางน้ำนะครับเพื่อป้องกันการสกัดกั้น เป็นจุดป้องกันและก็สกัดกั้นการลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมาย นะครับสำหรับพื้นที่ปฏิบัติการ ที่เราจะต้องทำการลาดตระเวนทางน้ำวันนี้นะครับตั้งแต่ปากร่องน้ำ สุไหงโกลกนะครับ พื้นที่ปฏิบัติการก็คือพื้นที่ตามลำน้ำโกลกนะครับของชายแดนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสระยะทางทั้งสิ้น 21 กิโลเมตรนะครับรวมทั้ง ร่องน้ำในแม่น้ำบางนารา นะครับซึ่งจะไหลเข้าสู่พื้นที่ตอนในนะครับ ครับสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับทั้งประเทศไทยและก็ประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีการระบาดที่ต่อเนื่องนะครับ เพิ่ม ยอดผู้ติดเชื้อ ทุกวันจะมีการลักลอบข้ามแดนของแรงงานที่อยู่ในประเทศมาเลเซียเข้าสู่ประเทศไทยนะครับโดยใช้ช่องทางทางธรรมชาตินะครับผ่านตามแม่น้ำโกลก เข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยอาจจะใช้เรือเล็กหรือเรือประมงนะครับ สำหรับภารกิจของเรานะครับภารกิจของเราจะทำการลาดตระเวน นะครับตามแม่น้ำโกลกซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซียเนี่ยตลอดระยะทาง 21 กิโลเมตรนะครับสำหรับในคืนนี้นะครับตั้งแต่ห่วงเวลา 19:00 นะครับจนถึง 24:00 เพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมาย ตามแนวชายแดนของอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับสำหรับการปฏิบัติ แผนการบรรทุกนะครับจะจัดกำลังออกเป็น2ชุด ชุดที่1เป็น ส่วนระวังป้องกันและส่วนควบคุมนะครับจะใช้นามว่าฉลาม1นะครับสำหรับชุดที่2จะเป็นชุดโจมตีนะครับจะใช้นามว่าฉลาม2สำหรับแผนการบรรทุกชุดที่1ให้จ่านิก เป็นพลขับ ชุดที่2นะครับฉลาม2ให้จ่าสมาน เป็นพลขับ นะครับสำหรับกำลังพลที่เหลือก็ปฏิบัติตามแผนการบรรทุกนะครับที่ได้ปฏิบัติกันเป็นประจำนะครับเส้นทางในการลาดตระเวนวันนี้นะครับตั้งแต่ปากร่องน้ำนะครับ จะตรวจการพิเศษเป็นพื้นที่พิเศษเฉพาะในเขตเทศบาลนะครับจะตรวจการเป็นพิเศษเนื่องจากมีภาพข่าวค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับจะทำการลาดตระเวนตั้งแต่ปากร่องน้ำจนถึง ให้ขึ้นตรวจเรือต้องสงสัย ทุกลำนะครับให้ขึ้นตรวจเรือต้องสงสัยการปฏิบัติในการขึ้นตรวจเรือนะครับ ให้รอคำสั่ง จากส่วนควบคุมนะครับ ส่วนควบคุมงั้นให้ เมื่อได้รับคำสั่งจากส่วนควบคุมให้ตรวจเรือต้องสงสัยให้ฉลาม2จัดกำลังเข้าตรวจเรือที่ต้องสงสัย เช่นเดียวกันนะครับหากพบ ช่องทางท่าข้ามที่ผิดปกติ มีอย่างเช่นมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์นะครับกลุ่มรถยนต์มาจอดเทียบท่าให้ทำการขึ้นตรวจสอบนะครับขึ้นตรวจสอบโดยให้ฉลาม2นะครับส่วนโจมตีเข้าตรวจสอบ เป็นพิเศษนะครับ หลังจากนั้นเมื่อลาดตระเวนเป็นพื้นที่พิเศษบริเวณเขตเทศบาลแล้วนะครับก็จะทำการลาดตระเวนต่อมายังแนวลำน้ำโกลกนะครับตลอดแนวชายแดนของอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเป็นระยะทาง 21 กิโลเมตรผมนะครับจะอยู่กับส่วนควบคุม ในเรือของฉลาม1ก็คือเรือชกนราธิวาส2นะครับสายการบัญชา ผม จ่าโตน จ่านิกจ่าโตนจ่าสมานแล้วก็จ่านิกตามลำดับ นะครับการติดต่อสื่อสาร อาจจะใช้วิทยุเป็นหลัก นะครับ นามเรียกขาน ของส่วนควบคุมจะใช้ฉลาม1ของส่วนโจมตีจะใช้ฉลาม2นะครับ ส่วนบกร้อยนะครับจะใช้ นามเรียกขานขุนนัน นะครับมีใครสงสัยหรือไม่ ไม่มีครับ ขณะนี้เวลา 19:00 19:00 พร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจหรือไม่ พร้อมครับ พร้อมแล้วให้ลงเรือตามแผนการบรรทุก ไปได้ ครับ
ที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้
การลาดตระเวนกลางคืน เพื่อควบคุมพื้นที่สกัดกั้น การลักลอบหลบหนีของแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากประเทศเพื่อนบ้านมายังประเทศไทย
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้าย ที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน